สวัสดีค่ะเทียนไขค่ะพัฒนิจจำปาแก้วนะคะ ปีที่แล้วเคยมาออแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ก็เราก็มาสู้ใหม่เนาะ แม่ไม่อยากให้เราลำบากเหมือนแม่แม่ก็เลยพาไปร้องเพลงเพื่อที่จะแบบอันเนี้ยเป็นเหมือนทุนของเราแล้วที่แบบว่าเนี่ยเสียงเอาไว้ร้องเพลงไว้หาเงินได้เธอไม่ต้องมาลำบากในการตักข้าวแกงแล้วอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็คือแม่ต้องดูน้องอีกน้องที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเขาต้องหาเงินให้น้องรักษาตัวอีกเราก็ต้องร้องเพลงหาเงินช่วยแม่ความฝันก็คือเหมือนแบบอยากหาเงินให้น้องแบบอยู่กับเราอะ รักษาตัวอะไรเงี้ย ก็ถ้าอยากเห็นสาวร็อกที่เป็นได้ทุกอย่างนะคะทั้งเพลงหวานก็ได้เพลงซึ้งก็เป็นช่วยกดให้หนูด้วยนะคะคนทั้งสี่คนขา ขอบคุณค่ะ
รวมแรงมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำ สุดแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากแค่ขนาดนั้นนะ สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ยังคงไม่รักเธอเป็นแสงนำไป ในคืนที่หลง ทางฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนไปเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงดอกใจ จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
1 2 3 4 4 เสียงผ่านเข้ารอบไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อินก่อนเลย
เจอเทียนไขบ่อยมาก เกือบทุกเวทีตั้งแต่เทียนไขเป็นเด็ก อย่างหนึ่งที่น่าจะเป็นตัวอย่างของเยาวชนก็คือการไม่ท้อถอย มันไม่ได้เอาใหม่มันไม่ได้เอาอีกอันนี้มันคือตัวอย่างที่ดีมาก
จริง
แต่เทียนไขต้องเข้าใจความเป็นตัวตนของตัวเองมากกว่านี้ ความเป็นเสน่ห์ของหนูมันไม่ออกมา เพราะหนู เจนเวทีมากเกินไปหนูแสดงความที่หนูเจนทุกอย่างเป็นมืออาชีพไปซะทุกอย่างคนนี้ตัวตนกับความมีเสน่ห์ในตัวหนูอ่ะ มันไม่ได้ออกมาเหมือนมันเซียนจนมันปั้นนะคะเอาความเป็นธรรมชาติของตัวหนูอ่ะในวัยหนูอ่ะ ออกมาใช้ปุ๊บมันจะดีกว่านี้มาก
คนดูเขาจะดูรู้ว่าอะไรมันเป็นไม้ดัดอะไรที่มันจะโตไปตามธรรมชาติของมันนะครับคือพอเห็นแล้วอ่ะเราจะดูรู้เลยว่ามันมีการเสกสรรปั้นแต่งมาว่า ถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่คือร็อกนี่คือการดู YouTube มานี่คือซึ่งจริงๆแล้วพี่ว่าธรรมชาติของเทียนไขมันน่าจะไปได้สวยกว่านี้ลองเลือกลองตีความลอง ทำอะไรที่มันไม่ฝืนตัวเองดูครับเจอกันรอบหน้าครับ
และวันนี้ผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยคะแนน4เสียงน้องเทียนไขครับ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับ
แค่อยากฟังว่าถ้าร้องโฟมดจะเป็นยังไงอะไรเด็กมีปัญหา
เธอเป็นของเขา ผู้รู้ก็เข้าใจดี
ขนลุกขนลุก ถึงกับต้องกดให้
เต็มที่จัดเต็มมันโคตรครับผม
กลับมาอีกครั้งกับมาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิดคอนเสิร์ตของผู้เข้าแข่งขัน 10 คนสุดท้ายที่ถูกฝึกฝนโดยโค้ชทั้ง 4 เข้าชมฟรีตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ที่ศูนย์การค้าเดอะพาราเดียมเวิลด์ช้อปปิ้งประตูน้ำ วันเสาร์ที่ 9 16 และคอนเสิร์ตสุดท้ายรอบตัดสิน 30 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดและขอบัตรเข้าชมได้ฟรี ที่หมายเลข 0818028445 มาสเตอร์คีย์คอนเสิร์ตแจ้งเกิด